เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ ปี 05 เครื่องเกียร์ดี สีสวย Toyota โฉมไฟหยักแล้วนะครับ กับราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน สุดคุ้ม ตัวท็อปด้วยครับคันนี้เครื่องเกียร์ดี ดิสเบรก 4 ล้อ น้ำมันล้วนนะครับ แต่ว่าเคยแก๊สนะครับ แต่ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วน ไดชาร์จก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ service ให้เรียบร้อยซื้อไปใช้ได้เลยครับ พร้อมเอาไปใช้ได้เลย เล่มเอกสารครบ พร้อมขับใช้งาน 49,000 บาท ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆก็เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่งามวงวานนะครับ 49,000 บาทเท่านั้นเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ